สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ก็อยากจะขอความอนุเคราะห์เนาะพูดเพราะๆก็คือฝากทุกท่านนะครับ ติดตามอีกหนึ่งช่องทางผมด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขมงคลรายวันรายเดือนนะครับ อยากจะให้ช่องนี้โตวันโตคืนนะครับ แล้วก็เพื่อจะเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมกับทีมงานในทางนั้นด้วย ส่วนช่องทางนี้นะครับ ดวงมงคลชีวิตเช่นเคยครับสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว วันนี้เรามารับชมรับฟังภาคปฏิบัติในการเสริมเติมแต่งดวงชะตากันนะครับ เกี่ยวกับการสวมแหวน เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่คือดวงครูอย่าลืมนะ ภาคปฏิบัติทฤษฎีลองไปฟังนะครับ ลองไปฟังคลิปที่เหมือนกันนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นเราก็มาเริ่มกันเลยครับ จุดแรกขออธิบายนิดนึง ก่อนจะมาถึงจุดนี้คืออะไร คุณต้องผูกดวงจากเว็บไซต์ดวงมงคลชีวิตนะ ง่ายสุดแล้วก็ไปคลิกช่องแนวโน้ม มันจะเห็นสีขึ้นมา อะไรอยู่สีเขียวเป็นบวก อะไรอยู่สีแดงเป็นลบ อย่าใช้ช่องลบนะครับ ดังนั้นนี่คือช่องลบ เราคัดทิ้งไปก่อนเลยนะครับ ส่วนตนุกรุภาชาพันธุช่องนี้กึ่มๆนะครับ ใช้ได้บ้าง ใช้ไม่ได้บ้าง แล้วแต่มีลักษณะพิเศษถึงดวงหรือไม่นะครับ แล้วก็มาดูครับว่าส่วนช่องที่เหลือเอาไว้แก้เสริมเติมแต่งดวงชะตา ในเรื่องหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้า หรือดวงครอบแปลนบ้านชัยภูมิฮวงจุ้ยในจุดนั้น ส่วนที่ดาวหลายดวงเช่นเคย ดาวเกินสองดวงขึ้นไปนะครับ เราต้องแก้ที่หัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้า หรือดวงครอบเป็นบ้าน ดังนั้นดวงชะตานี้นะครับ ผมจะให้กลเม็ดเคล็ดลับหลายอย่างฟังให้จบนะครับ แล้วคุณจะโอ้อาจารย์ไม่เคยสอนเลยนี่ สอนไม่หมดจริงๆครับ สารภาพไม่ใช่หวง แต่ดวงแต่ละคนไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะจำไปผิดๆ เอาทฤษฎีเนี่ยไปใช้กับลองฟังบ่อยๆนะครับ ดวงนี้เสริมที่วาสนาได้ไหมไม่ได้ครับ ต้องไปแก้ที่ดวงบ้านหรือจุดต่างๆของร่างกาย เราก็เหลือดาวดวงเดียวคือดาวพฤหัสเลขห้านะครับ เราก็โยงไปครับพฤหัสเลขห้าเกี่ยวกับเรื่องอะไร คู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิดในกรณีที่เราบอกว่าตอนนี้เราหกสิบแล้ว เราอยากมีคู่ครองไหมก็สวมได้ครับนะครับ ไม่ว่ากัน หรือเราบอกว่าตอนนี้นะหุ้นส่วนฉันรู้สึกเจ้าแง่สอนงอนจังเลย เราก็ไปเสริมเรื่อง และคู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิดนะครับบางกรณีที่เราบอกเอ้ยเรายังเด็กอยู่เนาะเราอยากมีแฟนกับคนอื่นเขาบ้างคนอื่นเขามีแฟนกันหมดแล้วเราก็เสริมได้ครับมีแต่และหรือนะครับดังนั้น นิ้วไหนครับ นิ้วก้อยข้างข้างไหนข้างขวาเราก็เอาเลขห้ามาเขียนไว้แล้วก็โยงมาครับว่า สีที่ดีแหวนที่ดีที่เราใช้มีอะไรบ้าง ก็มีเลขอะไรบ้างเลขห้าอยู่กับเลขหนึ่ง เลขห้าอยู่กับเลขสองเลขห้าอยู่กับเลขสามนะครับดังนั้นก็ สามสีนี้ นะครับสามเทวดาองค์นี้ช่วยเรื่องคู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิดนั่นคือหนึ่งอย่าง อย่างที่สองที่เราพึงกระทำเราต้องคัดสิ่งที่ดีที่สุด ดีนี้คือประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเราก็มาดูครับดาวในเสียในนี้บ้าง เอาแบบเสียก่อนนะดาวอาทิตย์อยู่ช่องอะไรพันธุตัดไปก่อนนะจริงๆอ่ะพอได้พอก้อมแก้มได้เพราะช่องพันธุ บางสูตรก็เป็นบวกบางสูตรก็เป็นเท่ากับบางสูตรก็เป็นลบอันนี้เป็นความลึกซึ้งแต่ถ้าเกิดเราว่าไม่มีจริงใช้ช่องพันธุได้แต่ตอนนี้เรามีให้เลือก ครับตัดพระอาทิตย์ไปก่อนเลยนะครับ พระอาทิตย์เลขหนึ่งนะดาวจันทร์อยู่ไหนเอ่ยโอ้ยดาวจันทร์ตัดไปเลยครับ ครับแล้วก็เหลือดาวอะไรเหลือดาวอังคารดวงเดียวถ้าเหลือดาวอังคารดวงเดียวแล้วเนี่ยต้องไปเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอภิมหาดีไหมไม่จำเป็นหรอกครับไม่จำเป็นนะเพราะอะไรเท่านี้ก็เลิศแล นะครับอันนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้วเพราะว่าอะไรเหลือดาวดวงเดียวนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็มาดูดาวพฤหัสเลขห้า ดวงแหวนดาวอังคารพฤหัสเลขห้าเนาะเราก็เอานิ้วมา นิ้วก้อยนะนิ้วก้อยขวานะกระดิกหน่อยนะครับ ข้างนี้นะมันจะได้สมพงกับ ตัวนี้ นะครับดูกันเพลินๆสีอะไรบ้างที่ใช้ได้ หรือเหลือสีเดียวครับคือสีชมพู จะเป็นยางก็ได้นะถ้าเกิดเรามีงบน้อยเงินน้อยเรามีถ้าเกิดมีเงินถุงเงินถังก็โกเมนหรือ หินหรือพลอยก็ได้ขอให้เป็นสีชมพูนะนี่มองให้เป็นสีชมพูนะเพราะว่ากล้องเราอ่ะ จ้าจ้ามากๆนะครับเราพยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วแต่เบื้องต้นก็เอาแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยววันหน้าผมจะประยุกต์ให้ใหม่อีกครั้งนึงแล้วก็มาใส่ ใส่แล้วจะเป็นยังไงใส่แล้วจะมีผลประโยชน์เกิดขึ้นนะครับเอาหัวมันไว้ข้างบนนะนะครับเดี๋ยวไว้ข้างล่างนะครับเป็นหัวนะเนี่ยครับ นี่คือ หนึ่งวิธีการวิธีการที่สองล่ะ นี่คือผมไม่เคยสอนใครมาก่อนนะครับ เพราะอะไรมันยุ่ง <laughs> ยุ่งคืออะไรโอ้อันนู้นอันนี้อันนี้อันนี้นะครับเรามาดูกัน เช่นเคยถ้าใครฟังบ่อยๆก็จะเข้าใจห้าเป็นกึ่งคนกึ่งเทวดา เพื่อนเขาคือ ดาวพระเกต นะครับนี่คือเพื่อนซีเพื่อนเลิฟเพราะอะไร เทวดาก็อยู่บนสวงสวรรค์ พระเกตอยู่บนสวงสวรรค์แน่นอนพระฤหัสเนี่ย นะครับ ลงมาเกิด บนโลกมนุษย์ พร้อมกับ ราหูอยู่โลกเบื้องล่าง ราหูก็ขึ้นมาเกิด เพื่อนซีเขาราหูคืออะไร คือมฤตยู แต่ราหูขึ้นมาเกิดก่อน เนี่ยทฤษฎีง่ายๆครับ ดังนั้นคนที่อยู่ครองบนโลกมนุษย์ที่เขานิยมใช้แก้เสริมเติมแต่งดวงชะตา คือพฤหัสกับราหูนะครับ ดังนั้นเขาเรียกว่าเป็นก๊กเป็นเหล่า ห้า แปด เก้า ศูนย์ ถ้ารวมตัวกันเกินสามพระองค์ เขาจะสนุกสนานกันครับ แต่ถ้าเกิดมาคู่กัน ห้ากับเก้า เขาสนุกกันได้ครับ แปดกับศูนย์ เขาสนุกกันได้ครับ คุยกันรู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดเรามาใช้ ห้ากับแปดเนี่ยตีกันครับ นี่ไม่สนิทกัน เพราะอะไร นี่คือครูประชาบาล นี่คือครูโจรนะครับ ครูเล่ห์เหลี่ยม ครูที่แบบใต้โต๊ะฉันก็ยอม อะไรเงี้ยครับ นะครับ กับอะไร กับ แปดเก้า แปลว่าทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองไม่ได้ ต้องทำเพื่อคนอื่นจึงจะเจริญ กับอะไร กับ ห้า ศูนย์ อันนี้คือเรียกว่าทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ นอกนั้นเออเหลือครับ คืองงครับ อะไรยากๆให้เขาทำสำเร็จ ดังนั้นใครอยากเป็นแบบนั้นน่ะนะครับ ทุกอย่างฉัน ฉันแบบสร้างเครื่องบิน สร้างเครื่องบินได้ แต่ฉันทอดไข่ไหม้ อารมณ์แบบนั้นนะครับ ผมให้เห็นนะ ครับ เก้าศูนย์ เนี่ยทะเลาะกันครับ ไม่ถูกกัน เพราะอะไร เทวดากับโลกเบื้องล่าง ยมโลก ไม่ถูกกันแน่นอน สงครามที่มันเกิดกันบ่อยๆคือ เทวดากับคนอยู่ยมโลกนั่นเองครับ ดังนั้นเรามาพูดถึงอะไร พฤหัสเลขห้า ต้องการอภิมหาดี มาดูว่าใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้ข้อนี้ตัดตกไปเลย เพราะอะไรก็มันใช้ไม่ได้นะครับ คืออะไรครับ คือศูนย์ใช้ได้ไหม ศูนย์ตัดทิ้งไปใช้ไม่ได้แล้วตกที่เสีย เหลือราหู เหลือพระเกศ พระเกศบอกว่ามีดาวดวงเดียวที่บอกว่าฉันอยู่ไหนฉันช่วยทุกคน เพราะฉันเป็นเทวดา ต่อให้แกเป็นผีสางนางไม้ฉันก็ช่วยแกนะ แต่ช่วยมากช่วยน้อยเรื่องของฉัน แต่ฉันต้องช่วยลูกเราก่อน ดังนั้นเขาซีกันโดยธรรมชาติครับ และอยู่ช่องพันธุไม่แรงเท่าไหร่เรียกว่าเชิงลบไม่แรงนะครับ ถือว่าใช้ได้ ดังนั้น ใช้สองดาวนี้ช่วยได้ แต่ต้องสวมแหวนสองวง ก็คือ จะได้ครบสามพระองค์ เทวดาช่วยกันเต็มพิกัดไม่มีข้อยกเว้น ดังนั้น ทฤษฎีนี้เกิดขึ้นได้ครับ แต่เรื่องจริงนะ ผมก็พูดเฉพาะเลยนะ ดังนั้นคุณก็ต้องหาแหวน อันนี้พิงโกสโกนะ ความหมายดาวราหูนะครับ นี่คือความหมายดาวราหู กับความหมายเกตสีทองนะครับ มองเป็นสีทองนะ อาจจะเล็กมากนะครับ ครับสีทอง เราก็มาสวมใส่ที่นิ้ว นิ้วอะไรครับ นิ้วกลาง อ่า นี่ขออภัยครับ นิ้วก้อยขวานะครับ แล้วก็สวมใส่ เอาอะไรใส่ก่อน เอาราหูใส่ก่อน เพราะอะไร ราหูยังดื้อด้านกับพฤหัสอยู่ แล้วก็ใช้สีทองคุมหลังไว้ ใช่ไหม ก็เหมือนกับในห้องนี้ฉันไม่อยู่นะ เกตแกดูห้องแทนฉันนะ แต่ถ้าเกิดว่า ฉันไม่อยู่ห้องนะ ราหูคุมห้องฉันแทนนะ โอ้ สร้างความปั่นป่วนเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะแยะมากมาย เพราะอะไร เกตก็จะว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย แกก็อย่าเกินไปมากนักนะ แต่พอถ้าบอกว่าเกตแกดูแลนะ เขาจะบอก เอ้ย ราหูแกอย่ายุ่ง ฉันเป็นใหญ่ตอนนี้ ฉันได้เกียรติมา ดังนั้นก็คือรองหัวหน้าห้องล็อกไว้ครับ ล็อกราหูไว้ คือนิ้วกลางข้างขวานะครับ นี่คือหนึ่งเคล็ดลับและหนึ่งทฤษฎี เช่นกัน ถ้าเราใช้แหวนเกลี้ยง อย่าลืมนะ ต้องใช้เกลี้ยงเหมือนกัน ถ้าเกิดเราใช้แบบเป็นหัวนะครับ หัว เราก็ต้องใช้หัวเหมือนกันนะครับ มันก็คือสมมติว่าเรามีลูกอ่ะ เรามีลูกสามคนน่ะ ลูกคนนี้ให้แหวนเพชร ลูกคนนี้ไม่ให้มันหลอกเกียรติมัน อารมณ์แบบนั้นน่ะ ไม่ได้ ลูกเรานะครับ เราต้องให้เขาเสมอภาคกันนั่นเอง เทวดาก็เป็นคนไปเกิด อย่าลืมนะ เทวดาก็เป็นคนไปเกิด ให้ก็ต้องให้เหมือนกัน ไม่ให้ก็ไม่ต้องให้ จะได้ไม่เกลียดชังกันนะครับ นี่คือหนึ่งเรื่องราวนะครับ หนึ่งเรื่องราว ผมก็จะพยายามที่จะให้ข้อมูลกับคุณไปเรื่อยๆ อาจตกในจุดจุดใด คุณจะได้อรรถรสในดวงตัวอย่างอื่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ลองมาประยุกต์ใช้ให้กับเข้ากับดวงตัวเอง เช่นเคย ถ้าเราบอกว่าเราอยากอยู่คนเดียว กับดวงเมื่อกี้นี้ เราก็ไม่ต้องไปเสริมไปเติมไปแต่งครับ นะครับ ง่ายๆ โหราศาสตร์มีแต่และหรือสิทธิ์ของเราที่จะชักจูงหรือนำพาสิ่งดีๆมาให้เรา ถ้าเราไม่ต้องการ เราก็ปิดฝาไว้ ปิดประตูไว้ ปิดโอ่งไว้ ไม่ให้อะไรเข้ามา ปิด ปิดประตูบ้านไว้ เขาก็เข้ามาไม่ได้ครับ นี่ก็คือวิธีการเสริมเติมแต่งดวงชะตา ลุยไปพร้อมกันครับ ฝึก ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษา ฟังเพลินๆ อย่าไปตั้งใจมาก แล้วบางอย่างผมอาจจะพูดเร็ว บางอย่างผิดบ้าง ตกหล่นบ้าง อันนี้ต้องกราบขออภัยด้วย ถ้าไม่ผิดจนแบบร้ายแรง ผมก็ขออนุญาตว่าเล็กน้อย เอาเนื้อความ เอาสิ่งที่เห็นก่อนครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ